สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิตาดีใจหลาย น้องยะฟาดีใจหลายค่ะ มีโฆษณาเข้าใน YouTube แล้ว น้องยะฟาจะตั้งใจกว่านี้เนาะ เห็นน้องยะฟาเต้นไหมคะ น้องยะฟาเต้นสวยไหม ว่าสิพาลูกออกไปเล่นข้างนอกแน่ ว่าสิไปหาคอนเทนต์ดีๆแน่ก็บ่ได้ดอก ฝนตกรินค่ะ ฝนตกริน น้องยะฟาก็บ่สบายออกห้อง ย่างวนไปวนมาอยู่แต่กับหน้าบ้านนี่แหละค่ะ ยังบ่ทันได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆ ยังบ่มีคลิปใหม่ๆ ให้ผู้ชมได้คอยติดตามน้องเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตกน้องก็บ่สบายนำนะคะ น้องยะฟาไข้สูงรอบนี้ ไข้จนชัก ได้ไปดูแล เข้าโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์นะคะ หลังจากน้องกลับมาบ้านนะคะ ร่างกายน้องก็ยังบ่ปกตินะคะ ยังเช็ดตัวอยู่บ่อยๆเลย แต่ว่าน้องก็ยังมีอารมณ์ดีนะคะ เห็นเพลงบ่ได้ดอก หยุดชะงักทันที เต้นทันทีเลยค่ะ น่า สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ น้องยะฟา ฝากติดตามน้องยะฟาด้วยนะคะ ฝากติดตามน้องยะฟาด้วย อย่าลืมกดเข้าไลค์ กดแชร์ให้น้องยะฟาด้วยนะคะ ผู้ใดอยากช่องทาง อยากติดตามหรืออยากสร้างรายได้ในการลงคลิป YouTube เฮ็ดจั่งใด สร้างรายได้จั่งใด แล้วก็สร้างรายได้ในอีกช่องทางหลายๆช่องทางจ้า นิตามาลงคลิปอาศัยบอกว่าเจ้าของมีการสอนสร้างรายได้ให้มือถือเฮานี่ล่ะค่ะ ในมือถือเฮานี่ล่ะ ให้มีรายได้นะคะ ผู้ใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาหาได้ น้องดอม
ครับ
สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
อันนี้ผู้ชายคนโตนะคะ ลูกชาย ลูกชายหล่าจ้ะ บ่แม่นคนโตดอก คนโตบวชอยู่ อันนี้ลูกชายหล่า อีกคนนึงก็ได้แฟน อยู่กับคุณแฟนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุน ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดมา บ๊ายบาย แล้วเจอกันไลฟ์หน้าจ้า <laughs>